หัวใจสำคัญของคำสอนคือปฏิจจสมุปบาท กฎธรรมชาติแห่งเหตุปัจจัย ที่อธิบายว่าสิ่งทั้งหลายอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นและดับไป ความเข้าใจปฏิจจสมุปบาท คือสิ่งที่ทำให้เจ้าชายสิทธัตถะกลายเป็นพระพุทธเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งรูปธรรมและนามธรรม ล้วนเป็นสังคตธรรม สังคตธรรมก็คือสิ่งที่ถูกปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา มีเพียงอสังคตธรรม หรือนิพพานเท่านั้นที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ไม่อยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ ชีวิตมนุษย์ประกอบด้วยขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ซึ่งล้วนเป็นสังขารที่สัมพันธ์กันตามเหตุปัจจัย การเข้าใจขันธ์ห้าและไตรลักษณ์ช่วยให้